โอเคน้อง อยู่นะลูกได้ไหมได้เนาะได้ไหม อ่ะโอเค วันนี้ไหมคะงานแรกในเปิดประเดิมมามีคนเยอะ
จริง
อืม
เหมือนเรื่องไปออกอีเวนต์ไปนานแล้ว
เออ
บอกว่าสุดเมื่อไหร่นะ
เออเป็น feel ที่คิดถึงนะคะ
คิดถึงถึงแล้วก็เหมือนได้กลับมาร่วมงานกับเลย์อีกรอบนึงก็รู้สึกดีใจ
อืม
เพราะว่าหลังจากที่เราเป็นพรีเซนเตอร์เราก็เหมือนแบบ เนี่ยเพิ่งกลับมาแบบเต็มๆอีกรอบนึงแล้วก็ได้เจอพิธีกรชอบแพ็คอีกอะไรเงี้ยเลยเหมือนแบบ
อ่า
reunion reunion
อย่างเมื่อกี้ที่การแข่งขันที่เรามาตอบได้ขนาดไหนสำหรับเรา
เราอ่ะ จริงๆเราไม่ได้อยากเล่นเกมขนาดนั้นแต่เราอยากกิน
อ่า
เพราะว่าแบบว่าเขาได้ชิมหลายรสอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ตอบได้บ้างตอบไม่ได้บ้างก็เลยเนี่ยแหละเป็นที่มาของรู้สึกว่า
อืม
โอ้ เลเขามีหลายรสชาติมากเลยอ่ะ
เออ กินเพลินกินสนุกแน่นอน
กินเพลินก็เลยขอมาถึงมานั่งกินระหว่างที่แบบ ดูเขาแข่งแฟนทะเลแล้วก็นั่งกินไปด้วย
อ่า happy เลยนะ
happy ค่ะ
อันนี้ก็คือเอาเลยกลับบ้านเลย
ใช่ก็จะเอากลับแล้วก็มีรสชาติใหม่ที่อยากได้ก็คือชีสในหัวหอมรู้สึกว่า
อืม
ต้องอร่อยแน่ๆ
เอาไปกัน
แล้วก็เมื่อกี้เจอชีสกับพริกเผาก็อร่อย
อืม
หรือว่าเราอาจจะชอบชีส
อืม ได้มาเจอน้องนานีด้วย
ใช่เป็นครั้งแรกที่ร่วมงานกัน
ครั้งแรกเลยเหรอ
ใช่ไม่เคยไม่เคยร่วมงานกับนันนี้มาก่อนเลยแต่ว่าเคยดูเอฟโอ
อืมโอ้
เก่ามาก
ไม่เก่าไม่เก่านิดหน่อย
ไม่เก่าไม่เก่า
ไม่กล้าอุ้ย
นิดหน่อยนิดหน่อยเออวัยรุ่นวัยรุ่นเขาดูกัน
ดูเอฟโอแล้วก็รู้สึกว่า
เวอร์ชันนี้ใหม่
เฮ้ยน้องคนนี้น้องคนนี้แบบน่ารักดีนะพอมาเจอก็
อ่า
เฮ้ยเด็กน่าเอ็นดูจริงรู้สึกว่างานนี้ต้องสู้เขาหน่อยนะ
เออ อืม
เขาต้องสัมภาษณ์ว่าผมเพิ่งมาถึงครับพี่บอกไม่เราก็อย่าไปบอกเขาขนาดนั้นอะไรเออเหมือนเราแบบลบอีเวนต์เสร็จแล้วเรามาสัมภาษณ์เลย
สาย เออ
ดูดูจากเมื่อกี้คุณแอบมองสกายนานีหรือเปล่าคุณแอบอิมินาส
ใช่
คุณอิมินาหรือ
กายนานีหรือเปล่า
อีมินาหรือเปล่าไหน
เปล่า
คือเราเห็นว่าเขาแบบเฮ้ยคือเราก็อยู่กับสกายมานานแล้ววันหนึ่งเราเห็นว่าเฮ้ยสกายมีคู่ใหม่เป็นนานี้
อืม อืม
มันก็อยากแซวไงรู้สึกว่าเออมันน่ารักแล้วมาเจอนานี้แบบ ไม่อยากแกล้งแล้วนานี้ดูเป็นเด็กน่ารักเกินแบบดูเป็นเด็กสู้เราไม่ได้
อ่า เออ เออตั้งแต่เขาอิมินามาเราก็เห็นน้องชายเราเป็นเวอร์ชันแบบนี้ไหม
เออเขาเห็นไหม
สกายของเราเนี่ย
ไม่เคย
เออ
ไม่เคยแต่ว่าก็รู้สึกว่า นานี้ต้องแบบ ต้องสู้สกายหน่อยนะ
อืมน้องเรานี่ไม่ธรรมดา
ไม่ต้องสู้เขายอมนะปกติเขาไม่ยอมพวกคุณแต่เขาจะยอมนะนี่นะ
เขายอมนะ
เออ คุณรู้หรือไม่
เหมือน feel เหมือนเพิ่งรู้ความจริง
มันเป็นอย่างนี้สินะ
เออ
เออ
คนไม่ใช่ไง
เออ
เออ
เออคนไม่ใช่ทำอะไรมันก็แบบไม่เข้าตา
อืมอ่ะอีกอันหนึงที่ต้องรู้นี่คือความรักของเราตอนนี้เลยนะที่แอนดูกันที่
เออ
ใช่ anniversary ไปก็
อืม
เหมือนจะลงทีหน่อยเพราะว่า anniversary เสร็จปุ๊บ มันก็เป็นวันเกิดเขาอีก
อ่า
มันก็เลยค่อนข้างถี่แต่หลังจากนี้ก็ พอหลังจากนี้ก็จะมีวาเลนไทน์อีก
อ่า
แล้วเดี๋ยวค่อยไปพักไตรมาสสองสามสี่ห้ากันอะไรแบบนั้นค่อยไปพักแบบเดือนหลังๆแล้วกันเนาะ
เป็นไงคะความรักมันแบบ happy มัน fulfill กันยังไงบ้าง
ใช่ค่ะมันมันพอดีกันไปหมดอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงไหนที่เราทำงานเหนื่อยก็มีเขาเป็นกำลังใจ
ค่ะ
หรือว่าวันไหนที่เราแบบรู้สึกว่าอ๋อไม่ไหวแล้วก็มีเขานี่แหละคอยเป็นกำลังใจให้อย่างล่าสุดเขาก็เหมือนแบบพาพาไปออกกองอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่มีคนไปด้วย
ค่ะ
ก็ขับรถให้ขับไปขับมา จนจนหมดเล็กน้อยในการขับรถ เป็นธรรมดา
มันรู้สึกแบบว่าเรานี่คือแบบคนที่โชคดีมากๆที่มาเจอเขา
จริง
อืม
รู้สึกว่า ดีนะเนี่ยที่ทำบุญมาเยอะอ่ะ
อ่ะ
มันเออส่งผลสักทีนึงอะไรแบบเนี้ย
อ่า ที่ต้องไปวัดไหนบ้างตอนนี้บอกก่อน
เออ ลองแนะนำลองแนะนำดูดีไหมว่าเราต้องมูที่ไหนยังไง
ที่ไหน
ส่วนหนึ่งรู้สึกีว่า
ความรักด
ให้วาเลนไทน์ไหม
เออจริงๆรู้สึกว่าถ้าสมมติเราแบบเหมือนผ่านอย่างตัวแพรผ่านความรักมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่า
อืม
เดี๋ยวเราจะรู้ด้วยตัวเองว่าเราอะต้องการคนแบบไหนเข้ามาในชีวิตเราต้องการอะไรแน่
อืม
แต่ที่สำคัญกว่าแพรจะรู้อะคือแพรเหมือนให้เวลาตัวเองนานมากตอนที่โสดเหมือนแบบ อยู่กับตัวเองรักตัวเองแล้วก็เหมือนค่อยรู้ว่าเออถ้ามีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตอะเขาต้องรักเราอะเท่ากับที่เรารักตัวเองไม่ใช่แบบ
อืม อืม
เขาเข้ามาแล้วแบบโหงานก็เหนื่อยแล้วแบบขับรถกลับบ้านก็จะประสาทแดกแล้วแล้วมาเจอถ้ามาเจอแฟนประสาทแดกคือ
อืม
ชีวิตอยู่ไม่ไหวเพราะฉะนั้นเราต้องการคนที่อยู่แล้วเป็นกำลังใจเป็นแบบความสนุกสนานหรือเป็นเสียงหัวเราะให้เรา
อืม อืม แสดงที่ผ่านมาก็ไม่มีการที่แบบว่ากระทบกระทั่งอะไร ต้องมีอะไรปรับ
อะไรนะ มีอะไรปรับหรอ ไม่มี
ดีจังเลยอ่ะ
ก็แปลว่าแบบมันพอดีจริงๆจนแบบเนาะ
มันเออ มันก็มีกระทบกระทั่งกันบ้างเล็กน้อยแต่มันเป็นการกระทบกระทั่งกันที่เหมือน คุยกันแล้วพอพอเรายังเป็นวัยรุ่นมันก็จะมีอารมณ์เข้ามาด้วยแทนที่เราจะคุยด้วยเหตุผลก็จะมีบ้างว่าแบบ เราไม่พอใจคำพูดเขาเขาไม่พอใจคำพูดเราแต่สุดท้ายมันก็คือการ
อืม
ทุกคนทั้งสองคนต้องแยกกันไปแล้วแบบ โอเคมาเอาเหตุผลมาคุยกันอะไรเงี้ยมันจะเป็นการปรับที่เพื่อเราไม่ได้เพื่อใครคนใดคนหนึ่ง
อืม
งั้นวาเลนไทน์นี้จะหวานกว่าวันตัวจริงหรือเปล่า
เออ
เอาจะให้แบบ
คือวาเลนไทน์อ่ะ
เอาให้ยังไง
ต้องไปถ่ายหนัง
โอ้ย
เอาก็ไปที่กอง
ทำงาน
มันยัง
เลย
วาเลนไทน์
เออแล้วมันยังไงสิ
เออ เอายังไงต่อ
ก็บอกเขาแล้วเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเราค่อยไปเดทกันวันอื่นนี่ก็บอกว่า
อ่ะ
เออดีเพราะวันอื่นนะดอกไม้ก็จะไม่แพงด้วยร้านก็ไม่ต้องจองด้วยเราแบบเราไม่ได้แบบเราไม่ต้องแบบตรงวันเป๊ะๆหรือว่าต้องไปแบบ
เออ
คือเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรยุ่งยากกันทั้งคู่สมมติเย็นนี้แล้วกันว่าเฮ้ยเดี๋ยวเย็นนี้เราไปกินร้านนี้ดีกว่าถ้าไปถึงร้านปุ๊บคนเยอะก็ ไม่มีความอดทนด้วยก็ไม่กินอ่ะเดี๋ยวค่อยมากินวันอื่นที่คนมาน้อยๆก็จะถามพนักงานเลยว่า ร้านถ้าอยากมาตอนไม่มีคนกี่โมงคะบ่ายสามเพราะว่าเดี๋ยวหนูกลับมาใหม่บ่ายสามวันอื่น
อ่า
ซึ่งเขาเข้าใจเราตลอดใน part การที่แบบเออถ้าเราติดงานแล้วอาจจะแบบเวลาให้เขาน้อยอะไรเขาก็เข้าใจหมด
ใช่เขาเข้าใจเขาก็จะมีอะไรทำของเขาเขาก็เล่นเกมกับเพื่อนเขาก็ทำนู่นทำนี่ของเขาลอง
อ่ะนอกจากความรักปีนี้เป็นยังไงบ้างผลงานอะไรยังไงให้ติดตามนะ
งานงาน
ปีนี้หนูมีหนังเรื่องท่าแร่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ที่เล่นกับมีพี่เจมส์จิมีเอ่อมีพีรวิทย์มีน้องพอมีพี่เอกธเนศมีพี่เอียงด้วยหลายคนแบบ
อืม
มี แบบเขาเรียกว่าสุดยอดสุดยอดใช่ส่วนผู้กำกับก็คือพี่คุยพี่กำกับพี่หยง
ตึงตึงทั้งนั้น
อยากให้รอติดตามเป็น อีกหนึ่งเรื่องที่ร่วมงานกับทางคน เรื่องนี้หนูรู้สึกว่า น่ากลัวกว่าเชิงสามอีก
อืม
หรอ
ใช่
ยังไงมันยังไง
ใน part ความรู้สึกตัวเองตอนอ่านบทตอนอะไรรู้สึกว่าเออน่ากลัวน่ากลัว
อ่า
แต่รับ รับเพราะว่ารู้สึกว่า น่าเล่นมากๆรู้สึกว่าอยากท้าทาย มันจะทำให้หนูแบบก้ามก้าวก้าวข้ามผ่านกำแพงอะไรบางอย่าง
อ่า
ในการแสดงก็เลยรับเล่น
อย่างพี่คุยเองเขาก็แบบเหมือนเก่งทางด้านแบบภาพยนตร์สยองขวัญ
มาทางนี้เลย
ใช
ด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยมันเกรงแม้ร่วมกัน
่ ใช่ ตอนแรกก็เกรงอยู่แต่พอแบบอยู่ไปนานๆรู้สึกว่าโอเค เราจะรู้สไตล์การทำงานของพี่คุยแล้วว่าพี่คุยทำงานประมาณไหนแล้วก็รู้สึกว่าเออหายเกรงแล้วก็พี่คุยเป็นคนชัดเจนมากค่ะในการที่แบบสมมติซีนนี้อยากได้อะไรแบบนี้เราก็พอรู้ว่าเขาอยากได้ภาพแบบไหน เราก็ทำตามแบบนั้นก็คือจบก็ไม่มีอะไรก็ easy ทำงานง่ายมากทำงานเร็วกันมาก
เอาแล้วงานเพลงล่ะ
งานเพลงปีนี้
เออ
ยังไม่แน่ใจ
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวหนูถ่ายหนังเสร็จแล้วหนูจะเปิดกล้องเรื่องหนึ่งด้วยที่เป็นซีรีส์ก็เลยอาจจะแบบไม่ได้มีเวลาขนาดนั้น
อ่าอันนี้ก็ติดตามงานแสดงยาวๆ
ใช่ค่ะติดตามงานแสดงตลอดปีที่แล้วที่ใครถามงานแสดงปีนี้มีงานแสดงแล้วค่ะแต่งานเพลงเดี๋ยว
ปีนี้มาแล้วนะจ๊ะ
มันอาจจะต้องแบบสลับสลับกันนิดหน่อยอาจจะต้องรอนิดนึง
อ่า
เราได้เจอกันแน่นอน
ใช่ค่ะได้เจอกันแน่นอนยาวๆ
อืม
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตอินเสิ
เสิร์ช
ปึ๊บ
ร์ต
น้องขย่งน้องขย่งเนาะน้องนะ
โอ้
สีแดงนะ
จะพาดหัวข่าวว่าอะไร